มัดระวังการลงทุนมากเป็นพิเศษนะครับตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป แต่ว่าถ้ากลับมามอง SET Index ของบ้านเราในช่วงครึ่งแรกของปีหน้าหลักทรัพย์ทิสโก้ยังมองเป็นบวกอยู่ครับเพราะว่าเห็นโมเมนตัมการฟื้นตัวเศรษฐกิจในประเทศอย่างต่อเนื่องโอกาสที่จะมีการเลือกตั้งนะครับแล้วก็ความคาดหวังว่าจีนน่าจะทยอยกลับมาเปิดประเทศแล้วจะมีผลในแง่ของการท่องเที่ยวการค้าการลงทุนกลับมาอย่างชัดเจน หลักทรัพย์ทิสโก้มอง SET Index ว่ามีโอกาสจะขึ้นไปทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดได้ในช่วงครึ่งปีแรกแล้วครึ่งหลังของปีก็จะถูกแรงกดดันจากต่างประเทศให้ปรับตัวลงมาได้ สั้นลงมาหน่อยเข้ามาใกล้ขึ้นกว่าเดิมครับเอาเฉพาะเดือนธันวาคมทิสโก้คาดการแบบนี้ดัชนีน่าจะแกว่งตัว sideway ออกด้านข้างๆครับไม่ได้ไปไหนไกลน่าจะอยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบ ถึงถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดหรือถ้าผ่านไปได้จริงๆแนวต้านถัดไปก็ยังคงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ จุดยังไม่ไปแตะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดครับ ภาพแบบนี้ทิสโก้แนะนำว่าควรจะเน้นหาหุ้นคุณภาพดีไซส์เป็นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ที่ยังมี upside น่าสนใจพอที่จะเก็บเข้าพอร์ตได้ หุ้นที่เข้าเงื่อนไขซึ่งทิสโก้มองอย่างเช่น บี บี แอล ครับ บี ดี เอ็ม เอส ครับซึ่งก็สามารถไปผสมกับหุ้นที่คาดว่าจะมีปัจจัยบวกเฉพาะตัวหนุนในระยะสั้นๆได้อย่างเช่น ดี แท็ก ซึ่งคาดการณ์ว่าจะได้ข้อสรุปเรื่องการควบรวมภายในปีนี้ หรือถ้าไปมองถัดไปก็จะเป็นหุ้นที่คาดการณ์ว่าจะเข้าเซ็ต ห้าสิบ Index ไม่ว่าจะเป็น Centel คอม เซเว่น ราชกรุ๊ป แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือหุ้นเด่นที่จะได้ประโยชน์จากการเดินทางที่เพิ่มมากขึ้นและราคาน้ำมันที่ลดลงอย่างเช่น พี ที จี ครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย ซี เค เพราะว่าคาดการณ์กันว่าน่าจะได้อานิสงส์จากเรื่องของโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มรวมไปจนถึงโครงการหลวงพระบาง